ครับทริปแม่สะเรียงปี 67 ครับมกราปี 67 อากาศเย็นใช้ได้แหละครับวันนี้พยากรณ์บอกว่าจะมีฝนตกอีกแล้วครับปีที่แล้วก็มากับฝน ปีนี้จะตกหรือเปล่าคอยลุ้นกันครับตอนนี้นัดกับเพื่อนไว้ 6 โมงเช้าครับที่ปตท.แถวแยกบ้านกลางพิษณุโลกฮะ จะเดินทางไปแม่ฮ่องสอนไปพักที่แม่สะเรียง ครับบรรยากาศตอน 6 โมงกว่าแล้ว ยังมืด ตึ๊ดตื้ออยู่เลยครับรอเพื่อนอีกหนึ่งคน รอที่หน้าเซเว่นฮะ
สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ หลังจากห่างหายในการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยว เป็นเวลานานครับ ไม่ได้อัปโหลดคลิปมา เป็นปี จริงๆแล้วก็ไปกับเพื่อนบ้าง แต่ก็ไม่ได้ไปไกลอะไรมากมายครับ ไป one day trip หรือไปกินกาแฟอะไรประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเกิดจะไปค้างคืนไปไกลๆ ไม่ค่อยได้ไปเลยมานัดรวมตัวกับเพื่อนว่าเรา ช่วงนี้อากาศดีทริปต้องมีทริปเที่ยวเหนือสักครั้งหนึ่ง ช่วงนี้แต่ละคนเพื่อนๆก็ ทำงานกัน นานๆจะมารวมตัวนัดไปเที่ยวพร้อมกันนี่ ถือว่าเป็นโอกาส ได้ยากมากครับ ต้องคุยกันไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ ต้องจองที่พักด้วย ที่วางแผนกันไว้จะไปในครั้งนี้ จะเป็น 3 วัน 2 คืน คืนแรกจะไปนอนแม่สะเรียง คืนที่ 2 จะไปนอนแถวดอยอินทนนท์ครับ จะแบ่งเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแรก ที่ไปกันมีสมาชิก 6 คน แล้วก็จะมีกลุ่มที่ 2 ไปเพิ่มอีกไปนอนที่ดอยอินทนนท์ด้วยกันอีก 1 คืน ผมว่าเดินทางตอนเช้าเป็นอะไรที่ชอบมากเลยครับ ได้เห็นวิวสองข้างทางบรรยากาศ ตอนที่ก่อนที่ฟ้าจะสว่างขึ้น และช่วงนี้เป็นช่วงที่เป็นฤดูหนาวอากาศมันดีครับ ขี่ไปจะเห็นหมอกล่องลอยอยู่ไกลๆบางๆทำให้รู้สึกสดชื่นมากเลย เส้นทางที่จะไปแม่สะเรียงในวันนี้ จะใช้เส้นทางพิษณุโลกสุโขทัย ตาก เลี้ยวขวาไปอำเภอบ้านตาก เลาะไปอำเภอแม่ระมาด เข้าท่าสองยาง แล้วก็ไปสบเมย แล้วก็เข้าแม่สะเรียงครับ
ครับตอนนี้เรามาถึงที่ตัวเมืองตากครับ แวะ ทานข้าวเช้ากัน โอ้วันนี้อุณหภูมิ 18 องศาตลอดเส้นทางเลยครับมีหมอกตลอดทางเลย ใช้ได้เลยอากาศ แวะร้านข้าวแกงใต้เมืองชุมพร อาหารใต้ครับ
ยังไม่เติม
กินข้าวเช้ากันครับ
ก็ปตทตรงเมื่อกี้พอดีอะ
กินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้วครับเตรียมตัวเดินทางต่อ
ตอนนี้เราอยู่เส้นทางหมายเลข1ครับ เทศบาลเมืองตากที่จะมุ่งหน้าไป เส้นลำปาง แล้วก็จะเลี้ยวขวาไปเส้น 1175 ที่จะผ่านทางขึ้นดอยสอยมาลัย แล้วก็ไปทางเส้นทางอุทยานแห่งชาติขุนพะวอครับ เส้นทางนั้นแหละ ครับ อันนี้จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำปิงครับ แถวอำเภอบ้านตากครับ ขับตามทางมาเรื่อยๆก็จะเจอ เส้นทางที่จะไปดอยสอยมาลัยฮะ
ครับตอนนี้เรามาแวะที่ร้านกาแฟชื่อร้านภูตะวันครับ เป็นร้านกาแฟที่อยู่ ที่อำเภอบ้านตากครับบรรยากาศอยู่บน ริมทางครับอยู่บนภูเขา ครับ เป็นวิวระเบียงแบบนี้ นี่แหละฮะ โอ้โหครับวิวดีมากเลยฮะ หมอกสวยครับวันนี้ ครับกาแฟครับเอสเย็นหวานน้อย กับวิวบรรยากาศ ครึ้มๆลมเย็นๆ
หลังจากจอดแวะพักกินกาแฟเสร็จแล้วก็เดินทางกันต่อครับ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ รถของนักท่องเที่ยวจะไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ ส่วนมากจะเป็นรถของ ชาวบ้านแถวนั้นที่เขาเพาะปลูก ผักกัน ถนนเส้นทางนี้ถือว่าโดยรวมแล้ว ถือว่าโอเคเลยครับ อาจจะมีคลื่นเล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่ใช่เป็นปัญหาอะไรมากมาย ผู้คนสัญจรก็ไม่เยอะเท่าไหร่ขับขี่สบายครับ แถมวิวสองข้างทางก็ ดีด้วยนะฮะ เป็นแบบธรรมชาติ จะมีพวก รถขนผักของชาวบ้านที่เขาเก็บผักเพื่อจะไปส่งไปขายตามตลาด เส้นทางนี้ข้อดีคือเราไม่ได้ใช้ความเร็วเยอะเท่าไหร่ 50-60 ค่อยๆขึ้นเขาไปเรื่อยๆ รอลุ้นกันครับว่าจะเจอฝนหรือเปล่า เพราะว่าทริปเมื่อปีที่แล้วโดนฝนตลอด แต่ถ้าเจอ ก็ต้องเดินทางกันต่อครับ ทำไงได้ในเมื่อเราเดินทางมาแล้ว
ครับตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊ม ชาวบ้านครับที่ท่าสองยางครับ ครับมาจอดแวะพักเข้าห้องน้ำครับระหว่างทาง ตั้งแต่ เส้นบ้านตากมายังไม่มีปั๊มเลยเพิ่ง มาถึงจุดนี้ฮะ วันนี้บรรยากาศดีมากครับฟ้าครึ้มอากาศเย็นทั้งวันอุณหภูมิประมาณ 19-20 องศาครับในช่วงเที่ยง แวะ service นิดนึงครับตอนนี้ รถมันแรงจัด ทะเบียนหลุด มาถึงท่าสองยางฝนเริ่มปล่อยๆลงมาเลยครับวันนี้ โอ้เย็นสบายมาก ร้านดู เป็นบ้านไม้ ทรงเก่าๆนิดนึง ไม่รู้ว่าข้างในจะมีเมนูอะไรบ้าง ลองไปชมกันฮะ อาหารข้างทาง ใหญ่มาก
ทานข้าวกลางวันอิ่มแล้วก็เดินทางต่อครับ เส้นท่าสองยางไปอำเภอสบเมย แม่ฮ่องสอนครับ ระหว่างสองข้างทางก็จะมีจุดตรวจต่างๆของทหารพรานของตชด.อยู่เป็นระยะฮะ เพราะว่ามันเป็น เราเลาะเส้นทาง ไป ตามตะเข็บชายแดนครับ จะมีแม่น้ำเมยกั้นระหว่างประเทศเพื่อนบ้านพม่าแล้วก็ ประเทศไทยของเรานั้น ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงกว่าๆเกือบจะบ่ายสองครับ แต่อุณหภูมิมันช่างเย็นเหลือเกินครับ ขี่ไปนี่หนาวไปเลย เพราะว่าเราไม่ได้เตรียมอุปกรณ์กันหนาวอะไรมากมาย คิดว่าเราจะต้องเจอแดด ร้อน อะไรประมาณนี้ แต่ที่ไหนได้เย็นมากๆเลยครับ
ครับ ตอนนี้เราจอดที่พักริมทางครับ เป็น แม่น้ำ ครับ จอดแวะพักที่ ตำบลแม่สอง ท่าสองยางจังหวัดตากครับ ดูวิวด้านหลังครับ แม่น้ำเมย โอ้โห แม่น้ำนี้สุดยอดเลยครับ ดูวิวครับ หมอกฟุ้ง
หลังจากจอดแวะพักผ่อนคลายที่พักริมทาง ชมวิวหมอกอยู่บนภูเขาได้สักพัก ขับมาอีกไม่ถึง 5 นาที ฝนก็นำมาเลยครับ แล้วบวกกับเป็นฤดูหนาว เจอฝนพรำๆลงมา บอกได้เลยคำเดียวว่า เย็นยะเยือกครับ อย่างน้อยก็ยังดีครับ เพราะว่าไม่ได้ตกหนักอะไรมากมาย แค่ตกปล่อยๆให้ถนนเปียกชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเท่านั้นพอ น้องหมอกก็เลยมาเต็มๆครับ แทบจะมองทางไม่เห็นกันเลยทีเดียวเชียว ตอนนี้มาจอดชมวิว บนสะพาน รอยต่อระหว่างอำเภอท่าสองยางกับอำเภอสบเมยของจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ ด้านล่างจะเป็นแม่น้ำงาวกั้นครับ ระหว่างท่าสองยางกับอำเภอสบเมย พักคลายหนาวยืดเส้นยืดสายสักครู่ครับ ก่อนที่จะเดินทางไปต่อ ตอนนี้เราอยู่ในเส้นทาง 105 ครับ ของอำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน
ครับเราถึงเรียบร้อยแล้วครับ River House บ้านไม้ที่แม่สะเรียง โอ้ยฝนตกตั้งแต่อำเภอแม่ระมาด สุด ถึงแล้วครับที่พักที่แม่สะเรียงครับ River House บ้านไม้ติดริมแม่น้ำ River House ฮะ เดินจากที่พักครับ ไปกินอาหารพื้นเมือง ที่ร้านครัวกันเองแม่สะเรียง ครับตอนนี้เราไปที่ เดินไปที่ร้านครัวกันเองครับ ไปกินปลาแม่น้ำครับที่แม่สะเรียงเดินจากที่พักโรงแรมมา ครับเดินเล่นๆชมบรรยากาศ ครับ เดินเล่น
ซื้อบ้าน15 ล้าน
มีร้านชิวๆด้วยครับเนี่ยโอ้โห บรรยากาศแม่สะเรียง
ใช้เนี่ย
ในยามเย็น
ใช้อะไรนะไอ้ สะพาน
แต่ว่ามันได้ feel ดีกว่าแม่สะเรียงมันดูแบบ ไงมันดูแบบเก๋กว่าอารมณ์ผมอะ
ไม่เคยมาเราไม่เคย
เชียงคานก็ ครับถึงแล้วครับร้านครัวกันเองครับ ปลาแม่น้ำสารวินปลาทับทิม นี่ วันนี้มายังไม่มีลูกค้าเลยฮะ นี่ครับ ครัวกันเองครับเดินมาจาก รีสอร์ทของเรานิดเดียว
สองสิงสอง นี่เดี๋ยวเราแวะบอกว่าอายุไม่ถึง20ห้ามเข้าแสดงว่า
นี่ครับ
เอาแย่
บรรยากาศครับบรรยากาศแม่น้ำ โอ้คลาสสิกมากเลยครับบรรยากาศที่แม่น้ำ
ตรงไหน ของฝั่งนู้นเหรอ
นี่ครับ
พม่าอยู่
บรรยากาศแม่น้ำยวมครับโอ้โหสุดยอดล่ะวิวดีโคตรเลย
พม่าแล้วเลยพม่าไปแล้วพม่าอยู่ฝั่งนู้นแล้ว
ปลาแม่น้ำสารวิน นี่ครับ นี่คือผัดฉ่าครับ
ปลาอะไรก็ไม่รู้
ปลาแม่น้ำสารวิน
เยี่ยม
เยี่ยมครับ ส่วนนี้เป็นต้มยำปลาแม่น้ำสารวิน
ดูสารวันจริง
อันนี้
หรือสารวัน
ลวกจิ้ม
ตักใส่จาน
อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่2ครับ อยู่ที่ริเวอร์เฮาส์บ้านไม้ที่แม่สะเรียงครับ ตอนนี้เวลาเกือบจะ7 โมงแล้ว ฟ้ายังครึมๆ อันนี้เป็นวิว แม่น้ำยวมฮะ อุณหภูมิ 18-19 องศาตลอดเลยตั้งแต่เมื่อวานละ ตอนนี้ก็ยัง อยู่ที่ 18-19 อยู่ ตอนเช้า เกือบ7 โมงแล้วเงียบสงบดี นี่ครับเป็นห้องพัก มีระเบียงยื่นออกมาเห็นวิวแม่น้ำ บรรยากาศยามเช้าที่แม่สะเรียงฮะ อันนี้เป็นที่ จอดรถเมื่อคืน บรรยากาศยามเช้าที่แม่สะเรียงเงียบสงบ หลังจากเช็คเอาท์จากโรงแรมแล้วเราก็ขับรถไปว่าจะไป ดู อุทยานแห่งชาติสารวินครับขับรถจากไม่ไกลจากตัวอำเภอแม่สะเรียงประมาณ 5-6 โล อุทยานแห่งชาติสารวินครับ พอเข้าไปแล้วก็คือเป็นลานกางเต็นท์วิวติดริมแม่น้ำครับบรรยากาศดีเหมาะกับคน ชอบพักผ่อนเงียบสงบเราเลย คิดว่า ได้ไปดูก็พอแล้วครับ ต่อไปก็ว่าจะไปหา ร้านอาหาร ของกิน ที่ เป็น signature ของ อำเภอแม่สะเรียงครับจินทุบแม่หลวงเพ็ญ
ครับตอนนี้เราอยู่ที่ ร้านจินตุ๊บไส้อั่วแม่หลวงเพ็ญครับอยู่ด้านหลังของพิพิธภัณฑ์ฮะ มาแม่สะเรียงทีไรต้องมากินร้านนี้ทุกทีฮะ เป็น ร้านคนท้องถิ่นเขากินกันฮะ ดูปริมาณคน มหาศาล นี่ครับ เมื่อปีที่แล้วก็มา นี่ครับ
เปิดปิดเมนูเพิ่มรูปจริงในเฟซบุ๊ก
อร่อยสมคำล่ำลือครับอยู่ด้านหลังพิพิธภัณฑ์แม่สะเรียงฮะ ครับ จอดรถกันตรงนี้เลยฮะ
ทานข้าวกลางวันอิ่มเรียบร้อยแล้วก็มุ่งหน้าไปเส้นทางแม่สะเรียงอำเภอฮอด หมายเลข 108 ที่จะผ่านดงสนสถานีวิจัยบ่อแก้วครับ
นี่ครับเรามาพักจงที่ สถานีวิจัยบ่อแก้วครับผม โอ้ หมอกอักอัก โอ้ครับ ป่าสนสวยมาก วันนี้หมอกลงอักอักเลยครับวันนี้
หลังจอดพักที่สถานีวิจัยบ่อแก้วอำเภอฮอดแล้วก็มุ่งหน้าไปอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ครับ ใช้เส้นทางหมายเลข 1088 ที่จะผ่านหมู่บ้านป่าโป่งเปียง
ครับเราอยู่ที่จุด จำหน่ายตั๋วของดอยอินทนนท์ครับ แวะจอดพักคนพักรถ กลับมาเย็นฉ่ำอีกแล้ว
เดินทางต่อไปจุดถ่ายรูปสูงสุดของยอดดอยอินทนนท์ครับ
ครับเราได้มาถึงแล้วครับ ยอดดอยอินทนนท์ ในวันเสาร์วันนี้ครับ เย็นเจี๊ยบเลย อากาศดีมาก เย็นจนหนาวอะฮะ นี่ครับ อันนี้เป็นสถานีรายงานของยอดดอยอินทนนท์ฮะ นี่ดูบรรยากาศตอนนี้ 11 องศานะจ๊ะ โอ้สุดยอด 11 องศา เนี่ยครับถึงแล้วครับยอดดอยอินทนนท์ครับตอนนี้อุณหภูมิ 11 องศาในเวลาบ่ายโมงกว่าๆเย็นเจี๊ยบเลย นี่ครับเรากำลังขึ้นไปตรงป้ายสูงสุดแดนสยาม โอ้ยหนาวมากขนาดตอนบ่ายโมง ครับ นี่ครับ คิวถ่ายรูป ครับ ไปถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดินทางกลับ นี่ครับ ดูเมฆลอยไปครับโอ้โหลอยอย่างเร็วแรงลม อ้าว เย็นจริงๆนี่ครับ สถานีรายงานของยอดดอยอินทนนท์ฮะ ที่นี่เขาก็จะมี เนี่ยครับ จะมี ข้าวไข่เจียว มีกาแฟน้ำร้อน แล้วมีพวกของปิ้งย่างมี ซาลาเปามีของขาย นี่ มีอะไรบ้างอ่ะมีแค่นี้เนาะ มีน้ำ มีโจ๊ก
หลังจากนั้นก็ลงจากยอดดอยอินทนนท์ครับ เพื่อจะแวะหาที่พักริมทาง แวะนอนอีกสักหนึ่งคืน แล้วก็วันรุ่งขึ้นก็จะเดินทางกลับบ้านกันครับ แยกย้ายกันกลับไปทำงานต่างคนต่างมีหน้าที่ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมทริปการเดินทางท่องเที่ยวไป พักที่แม่สะเรียง แล้วก็แวะพักที่ดอยอินทนนท์ในครั้งนี้ด้วยนะครับ เป็นทริปฤดูหนาวที่ อากาศหนาวตลอดทริปได้รับลมธรรมชาติเสพบรรยากาศ หมอกจางๆ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ ขอบคุณครับ